ไปเทอมนี้พวกข้าตั้งโปรแกรมแว้นอะ่ะไว้เพียบเลยดีเลยครูขี่มอไซเป็นทีนี้แหละตามทันแม่ครูครับครบูเร่งหน่อยสิครับเดี๋ยวไปไม่ทันเอางี้แล้วกันอย่าข้าไปลอที่เดิมไปได้ไงข้าม,มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเดี๋ยวเข้าแก๊งมอไซอะ่ะไม่มีรถก็อดว่าแต่เองอะ่ะมีเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอวะ ว่าจะเสียแต่พวกเด็กใหม่วเลวยย่าของเธอนะออกมอเตอร์ไซค์ให้เธอเพราะเขาอยากให้เธอบวชแล้วตกลงจะบวชเนนให้ย่าได้หรือเปล่าย่าซื้อมเตอร์ไซค์ผมนะฮะเอ็งจะให้ย่าซื้อโมเตอร์ไซค์ให้เหรอย่า ไม่อยากเติบโตมีงานมีการทํากันบ้างเลยหรือไงพวกเธอจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้บนท้องถนนแบบนี้ไม่ได้ไม่คิดจะเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่เข้ากันเลยใช่ไหมจะบ้าหรือเปล่าย่าจะให้ผมบวชเป็นสามเณรเนี่ยนะโปง่งได้ข่าวว่าเองจะบวชแล้ววะข้าไม่เห็นว่าไอ้พวกที่บวชเนรอะมันจะไปดีตรงไหนเลยมันก็ต้องบวชว่ะรับปากย่าไว้แล้วอ๋อสมอแจ้งมาว่ามีเด็กแว้นในหมู่บ้านโดนรถสิบล้อชนตายหลายคนเลยบวชเป็นเนรอยู่ในวัดดีกว่าตายอยู่บนถนน ย่าว่าผมอยากบวชหรือยังล่ะเดี๋ยวอายุครบ20ผมก็บวชให้ยีก็ได้ย่านะ่ะไม่อยู่รอจนถึงวันที่เองมีอายุครบบวชพระหรอกนะเพราะไม่รู้ว่าย่าจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่า thank mm -hmm. you